สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื่อนางบัวลอยจันทร์ศรีแก้วเจ้า เป็นประธานแม่บ้านกลุ่มผ้าทอกะเหรี่ยง
สวัสดีเจ้า ดิฉันชื่อนางสาววรารัตน์กบเสา ชื่อเล่นชื่อแตงกวาค่ะ เป็นเลขานุการของกลุ่ม
สวัสดีเจ้า เจ้าจื่อนางสมสุภานิดเดือน เป็นคณะกรรมการของกลุ่มสตรีบ้านกั้งใจเจ้า
สวัสดีเจ้า เจ้าจื่อปรุงทิพย์จีดอกเจ้า อายุสามสิบเจ็ดเจ้า
สวัสดีเจ้า ชื่อกลางลาจาเจ้า อายุสี่สิบสี่บ่ได้เรียนหนังสือ เพราะว่าเดินทางโรงเรียนมาอยู่ไกล เพราะว่าเราเดินบ่ได้ ถ้าเดินไกลมันจะปวดขา พ่อแม่ก็บ่มีรถเคียงยาจองสมัยแต่ก่อน คิดน้อยใจเหมือนกันเจ้าว่าไปไหนมาไหนบ่ได้ เปื้อนๆเวลาเลิกเรียน เปื้อนๆก็ออกไปเอี้ยว เฮาก็อยู่แต่ในบ้าน ถ้าเปื้อนบ่มาหาเฮา เฮาก็บ่เจอเอี้ย
สตรีรวมตัวกัน สามสิบ คน เพื่อตีจะให้มีรายได้เสริม เพราะว่าทำอาชีพหลักของเฮาก็ทำก็คือทำนาทำไร่แต่ว่ากาปุ๋ยกายาอย่างกระแปงเฮาก็เลยตัดสินใจมาทำอาชีพเสริมตรงนี้เนาะสตรีเฮาก็เลยเงินตีได้มาน่ะพอตีจะไปใช้จ่ายหนี้สินในครอบครัวถึงแม้ว่าจะได้บ่หมดแต่ว่าดีเหลือตีว่าตอนที่ว่าเฮาบ่ได้รวมกลุ่มกันเตียนะเจ้าก็เลยคิดว่ามันดีขึ้นนะเจ้า
ก็มีตั้งแต่ปรับปรุงขั้นพื้นฐานเลยค่ะกลับมาส่งเสริมแบบสร้างบุคลิกอ่าแล้วก็มีการต่อยอดผ้ากะเหรี่ยง จัดการฝึกอบรมในเรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่
ยังเฮาปักบางามเนาะก็เลยได้พัฒนาฝีมือขึ้นมา เขาจะชี้แจงการอบรมแต่ละครั้งแล้วเขาจะมาแนะนำเฮาบางามจะได้ของเฮาบละเอียดจะได้มันก็จะละเอียดขึ้น ความรู้ของด้านวิชาการนี่เนี่ยก็เกิดได้มาจากหลายนะเจ้ายังเฮาไปประชุมอบรมหนังสือหนังหาอย่างมื้อนี้เนาะมันก็ได้มา
มีสิทธิ์มีเสียงในสังคม เพราะเหมือนกับว่าเขามองแค่ว่าผู้หญิงต้องอยู่ตั้งหลังบ่สมควรที่จะอยู่ตั้งหน้า แต่ในความคิดเจ้าบ่ใจเจ้า ถึงแม้ว่าอาจจะยากการนักยังสร้างบ้านอาจจะบ่ได้ อาจจะยากการนักบ่ได้แต่ความรู้และความเข้าใจบางเตี่ยจุดเล็กๆผู้ใจอาจจะยังบ่หันเจ้า ตอนนี้รู้สึกจะมีปอบ้านหลายๆคนที่ว่าเอ้ยเริ่มหันความสำคัญแล้วก็เออความเท่าเทียมก็ดีขึ้นมานักเจ้า
เหมือนยิงอ่ะมันยะอย่างบ่ได้เลยคล้ายๆกับว่ามอเตอร์ไซค์กับบากะทำนาทำไรเนี่ยก็ก็เป็นแค่แม่บ้านนักกว่าอีเดนะบัดเดียวนี่จะคิดว่าเออรถยนต์ถ้าเขาย่าได้เหมือนยิงกับย่าได้มาก็เทียบเท่าเทียมกัน ตั้งแต่เขาตั้งกลุ่มมาเนี่ยพูดถึงปัจจุบันนี่มันก็ดีขึ้นมาแทบเพราะว่าเหมือนยิงเขาเนี่ยจะเท่าเทียมกับปอใจนะเจ้าคิดว่าดีขึ้นเท่าเทียมปอใจเจ้าการตีผู้หญิงได้รับความรู้ทำให้ผู้หญิงสามารถต่อรองแล้วก็พัฒนาสู่แผนพัฒนาในระดับต่างๆ อย่างเช่น แผนพัฒนาของอบตแม่เกิง แผนพัฒนาของอำเภอวังชิ้น และก็ในปีนี้ก็เข้าสู่แผนพัฒนา ในระดับจังหวัดทำให้รู้ว่าผู้หญิงสามารถพัฒนาความเท่าเทียมโดยบ่ขัดต่อความเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง
ภาคภูมิใจ
ภูมิใจกับเจ้า
ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่เกิดมาเป็นชาวกะเหรี่ยงค่ะ
ภูมิใจสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเฮาอยู่เนี่ยเหมือนเป็นอัตลักษณ์ของเฮาโดยตรง แต่อัตลักษณ์ของเฮาอ่ะต้องคงที่ไว้เจ้าบ่อยากให้มันหายไปไหนกันเลยว่าต้องเผยแพร่ให้คนอื่นเขาหันนี่กะเจ้า
ภูมิใจมากๆเลยก็คือว่าถ้าสมมุติว่าบ่มีหน่วยงานต่างๆมาเนี่ยหมู่เฮาเนี่ยจะบ่มีการอนุรักษ์ของชนเผ่าเลย หน่วยงานแต่ละหน่วยน่ะตีมาสนับสนุนเฮาน่ะอย่างกับมันจะฟื้นฟูอดีตของสมัยปอกคนเป็นปอเป็นแม่หมดเลย ถ้าสมมุติว่าหน่วยงานต่างๆเปิ้นจะมามาดูแลเฮาเนี่ยเขาจะตวยแบบอันอย่างเรายุคสมัยใหม่หมดเลยนะเจ้าตึงวันนี้ภูมิใจมากๆเลยเจ้าเกิดมาเป็นกะเหรี่ยงเนาะ
จงภูมิใจสิ่งที่เรามีอยู่ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยและชนเผ่ากะเหรี่ยง ถึงแม้กะเหรี่ยงเนี่ยจะอู้บ่ชัดแต่อู้ได้หลายภาษานะเจ้า